สวัสดีค่ะ พบกันกับ Random นะคะ สวัสดีทักทายสมาชิกพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทั้งหลายกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะเป็นช่องการอ่านไพ่ นะคะสไตล์แนวยิปซีนะคะ โดยใช้ไพ่ทาโร่ออราเคิลอะไรก็ตาม เป็นการอ่านแนวจักรวาล จิตวิญญาณ พลังงาน ความถี่กฎแรงดึงดูด นะคะ จะไม่ได้อ่านแนวดวงทั้งโลกนะว่าคุณชะตาชีวิตเป็นอย่างไรจะพยากรณ์ ดีร้ายดีเสียในทางของมนุษย์ ก็อาจจะมีผสมบ้างให้รู้ว่าหลักการมันมีอะไร แต่จะแนวปลุกการตื่นรู้ซะมากกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า random ในวันนี้ 122 และมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจักรวาลของเราทุกคนทุกท่านครูครูบาอาจารย์ของพวกเรานะรวมไปถึง higher self ของคุณต้องการจะสื่อสารอะไรพาคุณมารับชมรับฟังอะไร ฟังเป็น guideline แนวทางเท่านั้นไม่ต้องยึดติดยึดมั่นอะไรตรงจริงไม่ตรงนะคะ เป็นเพียง guideline ตามพลังงานเราสื่อสารกันจากพลังงานคลื่นความถี่ที่เรามีความถี่ใกล้เคียงกันหรือตรงกันหรือพอเหมาะพอดีกันนะคะหรืออาจจะเป็นสารสำคัญที่ผู้อ่านเนี่ยมารับสารส่งให้กับไพ่ก็ได้ ไม่เกี่ยวกับความถี่ก็ได้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิวันนี้ random นี้ต้องการจะสื่อสารอะไร ขอเปิดแบบไม่ดูหน้าไพ่นะ เพราะว่าดูหน้าไพ่แล้วจะเผลออ่าน <laughs> ชอบอ่านแบบเป็นผู้อ่านไพ่ไงสมกับชื่อจริงๆอ่านเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดแบบไม่ดู ขอเปิดแบบจบ ไม่ดูอะไรมากมาย เปิดทีเดียวอ่านทีเดียวนะคะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ เอาเป็น8ใบก็พอ ทำสมาธิกันนะคะ ว่าคุณจะได้ข้อความอะไร ใต้สำรับเป็น9ดาบ โอ้ ดาบเยอะแยะ แต่แปลกไก่มากนะคะคุณ ใบแรกนะคะชัดเจนดูกันเลย 4เหรียญ 4เหรียญคือ ถ้าโดยรวมมันคือความมั่นคง ความร่ำรวย ความมีเงิน นะคะคุณอาจจะมีอยู่แล้ว หรืออาจจะยังไม่ได้มีมากต้องการอยู่ หรืออาจจะมีอยู่ต้องการจะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นการที่คุณกำลังชั่งน้ำหนัก คุณกำลังคิดตัดสินใจ คุณกำลังคิดว่าคุณจะเอาสิ่งที่คุณมี ทำอะไรได้บ้าง กลัวเศรษฐกิจ กลัวการเงินหมด กลัวยังไม่มีเงินเข้า เรื่องเงินที่มีอยู่มันมีจะเอาไปทำอะไร คุณยังมีการชั่งน้ำหนักคิดไตร่ตรองตัดสินใจ จากความรู้ความสามารถของคุณ จากสิ่งที่คุณเคยผิดพลาดลงทุนไป หรือจากสิ่งที่คุณยังไม่เคยลองทำ มันมีการ คิดคุ้นคิดในระดับการรื้อค้น ระดับการพิจารณาการคิดไตร่ตรองอยู่ ชั่งน้ำหนักอยู่ ชั่งจิตชั่งใจอยู่ นะอยากจะให้มันงอกเงยเติบโต อยากจะหยิบตรงนี้ไปใส่ตรงนี้ เอ๊ะหรือจะเป็นอย่างนั้นมันยังไม่ถึงขั้นสับสน ยังไม่ถึงขั้นเลือกไม่ถูก แต่เป็นการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ ตัดสินใจ คิดให้มันมั่นใจก่อน ตกผลึกก่อน มันอาจจะกลายเป็นคิดมากไปเลยก็ได้ เพราะว่าดูสิใต้สำรับของคุณมันมีการคิดมากแหละ แต่มันเป็นใต้สำรับมันเป็นพลังงานลึกๆนะ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่คิด ไตร่ตรอง คิดถี่ถ้วน คิดมากในทางเชิงบวก มันเป็นการคิดเยอะๆ คิดให้เยอะๆก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ย ไม่รู้คุณผ่านประสบการณ์อะไรมานะ มันเลยไพ่ใบแรกเหมือนขึ้นมาแบบนี้ ใบที่2อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยความหมายคือการ ส่งมอบความรัก การไปให้ความรัก การไปขอแต่งงานหรือการถูกขอแต่งงาน การมีการเฉลิมฉลองแต่งงาน มันเป็นพลังงานเชิงบวก แต่ไพ่เนี่ย ดู dark dark หน่อย นะ ดูเหมือนผู้หญิงกำลังจะนำถ้วยเนี่ย แล้วก็ไปประคองเหมือนเป็นซากศพซากวิญญาณซากอะไรบางอย่างเพื่อจะชุบชีวิตขึ้นมา มันเป็นการที่คุณอาจจะคิดตกผลึกไตร่ตรองคิดเยอะคิดมากๆคิดถี่ถ้วน ในการที่คุณจะฟื้นตัวชุบชีวิตตัวเองหรือไปคิดมากเพื่อที่จะช่วยคนอื่นหรือมีบางสิ่งบางอย่างมาทำให้คุณจะต้องเกิดการช่วยเหลือเกิดการปฏิสัมพันธ์หรือการสร้างครอบครัวก็ได้การแต่งงานก็ได้ไปขอสู่ขอก็ได้หรือคุณจะต้องวางแผนการแต่งงานในอนาคตก็ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวขอขยายเลยไม่อยากเปิดไปยาวเดี๋ยวมาขยายย้อนแล้ว มันยาวแล้วเขาขยายเลยว่าสี่เหรียญต้องการจะสื่อสารเรื่องอะไรสี่เหรียญกับ อัศวินถ้วยสี่เหรียญกับอัศวินถ้วยเพราะคุณมีไพ่6เหรียญต่อมาด้วยเป็นการแบ่งปันน่ะ ขอดูสี่เหรียญ สี่เหรียญออกมาเป็นแฮงแมนคุณเป็นคิดเรื่อง คุณอดทน คุณคิด แบบกลับหลังหันตีลังกาคิดก่ายหน้าผากคิดอะไรประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอขยายแฮงแมนเพิ่มภาพมันโป๊ ว่าคิดอะไรขนาดนั้นคิดไตร่ตรองตกผลึกนั่งนิ่งคิดเยอะๆ เป็น5ถ้วย เกี่ยวกับความเสียใจเก่าๆปัญหาที่มันทำให้คุณกลัวเก่าๆนะคะอาจจะกลัวหมดเงินกลัวเงินหมดกลัวแต่งงานกลัวบางสิ่งบางอย่างมันเลยทำให้เราจมอยู่กับการตัดสินใจยังไม่ได้แต่ไม่ถึงขั้นสับสนไงถึงบอกว่ามันเป็นการที่คิดให้ถี่ถ้วนคิดให้มั่นใจคิดจนกว่าจะมั่นใจแต่ตอนนี้ยังไม่มั่นใจ ขอดู5ถ้วยหน่อย ก็กลัวว่าถ้าฉันใช้เงินไปตรงนี้มันจะจมทุนไหมมันจะเป็นกิเลสหรือเปล่าฉันจะใช้เงินกับผิดผิดหรือเปล่าหรือคุณอาจจะใช้ไปเกี่ยวกับเรื่องของความอยากได้ของคุณหรือเปล่าหรือจะเป็นการลงทุนหรือ จะไม่ลงทุนอะไรดีจะอยู่แบบสมถะดีมันเป็นการคิดในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องทางโลกอ่ะ นะคะ ราชาไม้เท้า เกี่ยวกับตัวคุณเองนั่นแหละคุณอาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างขอขยายอัศวินถ้วย มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องทำมีการ พิจารณาสูงมากกับเหตุการณ์นี้นะคะเหมือนอยากจะให้ชีวิตมันเจริญรุ่งเรืองอยากจะได้ดิบได้ดีอยากจะผ่านจากมรสุมเก่า ไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้คุณเห็นภาพตัวเองมีชีวิตที่ดีแล้วได้แต่งงานได้มีครอบครัวได้เจริญรุ่งเรืองได้มีหน้าที่การงานที่ดีแต่คุณก็กลัวมีความกลัวบางอย่างมีความ คิดมากคิดเยอะบางอย่างอย่างที่เปิดไปตอนต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อแล้วยังไงต่อ6เหรียญการแบ่งปันคุณมีจิตใจเป็นผู้ให้คุณชอบแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนนะคะคุณอยากจะช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนแก่อยากจะช่วยเหลืออยากทำบุญอยากจะสละนะคะแต่มันก็ติดตรงที่ว่านี่แหละปัญหาที่คุณเครียดตอนแรกเพราะมี8ดาบขึ้นมามันมีพันธนาการบางอย่างบล็อกเอาไว้ให้คุณยังไม่มีอิสระในการให้ที่แท้จริงอาจจะเป็นเรื่องของตัวเงินกลัวเงินหมดฐานะหรือเศรษฐกิจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างคุณต้องการแบ่งปันอยากมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จช่วยเหลือคนได้ทั้งด้านการงานการเงินทั้งด้านจิตใจอยากมีชีวิตที่มีความสุขกว่านี้แต่ตอนนี้ไม่ได้ทุกข์อะไรแต่แค่คิดมากคิดเยอะนะเพราะถึงบอกไงตั้งแต่เปิดไพ่มายังไม่ดูหน้าไพ่อะที่ผู้อ่านบอกขอเปิดแบบไม่ดูอะ แต่เห็นแวบๆว่าไพ่ดาบออกมาเพียบเลยนะคะแล้วพอมาอ่านจริงๆก็ประมาณนั้นเลยทรงนั้นเลยว่าต้องการเป็นผู้ให้ต้องการชีวิตเจริญรุ่งเรืองอยากมีครอบครัวประสบความสำเร็จอาจจะแต่งงานแล้วอยากแต่งงานไม่ได้แต่งงานหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มีส่วนครอบครัวก็มีส่วนนะเพราะ8ดาบออกมาคือพันธนาการอะบ่วงที่ทำให้คุณยังขยับตัวอะไรไม่ได้อาจจะเป็นท้ายปีสิ้นปีนะคะหรือความจำทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่ามันทำให้คุณไม่กล้าขยับยังลังเลยังไม่แน่ใจว่าเขาใช่ไหมเขารักหรือเปล่าจะไปมีคนใหม่ฉันจะผิดไหมยังติดอยู่กับเรื่องเก่าๆบางอย่างนะคะในด้านของความคิดนะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงด้วยเป็นอดีตเป็นความคิดที่คุณคิดในอดีตอ่ะมันจบไปแล้วมันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วมันเป็นแค่ภาพให้คุณได้นึกได้คิดและไม่ได้เป็นภาพได้จริงด้วยเพราะมันจบไปแล้วแต่เราเอามาคิดเองมันเลยดับทำให้เรายังไม่ลุกขึ้นมายังไม่สุขสดใสยังไม่ได้ให้คนอื่นได้อย่างใจปรารถนานะคะเดี๋ยวขอขยาย8ดาบว่าพันธนาการอะไรปมอะไรบ่วงอะไรความรู้สึกนึกคิดเก่าๆอะไรอดีตเรื่องอะไร ราชินีไม้เท้าความมั่นใจอ่ะเพราะมีราชาไม้เท้าขึ้นมาในขยายใบแรก ขยายอะไรนะลืมละ ขยายอะไรใบแรกที่คุณได้ ก็คือ4เหรียญขยาย4เหรียญมาเป็นราชาไม้เท้า คือไอเดียสร้างสรรค์ความคิดความมั่นใจเหมือนมีเงินทุนน่ะมีความพร้อมอ่ะแต่ยังไม่มีไอเดียยังไม่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี กับงานเอ่ยเงินเอ่ยสังคมชีวิตเอ่ยราชินีไม้เท้าขาขยาย8ดาบออกมาขยายปมพันธนาการนี้ออกมาคือความมั่นใจ ขาดความมั่นใจอย่างเดียวเลยบางทีเงินอาจจะไม่ได้ขัดสนก็ได้ บางที เงินไม่ได้ขัดสนก็ได้ ก็อาจจะมีก็ได้ หรืออาจจะแบบ ไม่ได้ติดเรื่องของเงินซะจริงๆ แต่เรื่องของ passion เรื่องของกำลังใจเรื่องของความมั่นใจล้วนๆเลย เพราะเปิดออกมาหัวท้ายเลยนะคะ เป็นไพ่ขยายทั้งคู่อะ อยากแต่งงานอยากมีความรักหรือคู่รักตอนนี้มีอยู่ไม่ได้แต่งงาน อยากจะแต่งงานกับเขาอยากรับผิดชอบ หรืออาจจะแบบ ไม่มีคู่ แต่มันมีพลังงานของความเป็นสองขึ้นมา มีพลังงานของอัศวินถ้วยขึ้นมา เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้คู่ครองก็ได้ การแต่งงานการไม่ได้แต่งงานก็ได้ การสมหวังผิดหวังก็ได้ เลยทำให้เราเจ็บปวดเราเสียใจเรากล้ากล้ากลัวกลัวเรามั่นใจไม่มั่นใจเรากึกกึกกักกักอ่ะ เราไม่มีความมั่นใจนะคะ ก็ต้องมีความมั่นใจเป็นราชาไม้เท้าราชินีไม้เท้าไอเดียสร้างสรรค์ต้องมาละ ความมั่นใจต้องมาละ มาอย่างไรอะขอดูวิธีแก้ไขหน่อย ว่าถ้าความไม่มั่นใจนี้ถ้าสิ่งที่เปิดมาเป็นจริงทำให้เราไม่พัฒนายังไม่กล้าให้ยังไม่กล้าทำอะไรที่เราคิดเอาไว้อะ เพราะไอเดียสร้างสรรค์เพราะความไม่มั่นใจขอขยายทั้ง4ใบบนเลยนะคะขอเป็นไพ่ขยายทั้งหมดเปิดเป็นคำแนะนำเลยนะคะ โอ้ต้องกล้า มั่นใจ ภูมิใจ นะคะแล้วก็อะไรที่มันหนัก ก็วางมันไปก่อนอะไรที่ไม่ใช่ไม่ถนัดคิดไม่ออกยังไม่โดนยังไม่ใช่วางก่อน ลองคัดมาสักอย่างสองอย่างหรืออย่างเดียวเน้นๆไปเลยที่มั่นใจที่สุด เป็นเราที่สุดกล้าแสดงออกที่สุดทำแล้วมันชิลรีแลกซ์ไม่เครียดไม่ทุกข์เฉยๆเฉยๆแบบเชิงบวกแบบสายกลางวางอุเบกขาเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์แต่ทำแล้วมันสบายๆก่อนเอาง่ายๆสบายๆเป็นตัวเองก่อนแล้วเกิดประโยชน์กับตนเองไม่เบียดเบียนใครเลย เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายและไม่เบียดเบียนทุกฝ่าย เพราะสองดาบออกมาการตัดสินใจครั้งนี้แหละมันจะทำให้เราอะเจอความกล้าแสดงออกของตัวเองเจอความมั่นใจของตัวเองขึ้นมามันต้องเริ่มจากที่กลางๆก่อนเฉยๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปเฮ้ยมั่นใจสุดเลยทุ่มเทสุดเลยก็ไม่ดี หรืออันเนี้ยไม่มั่นใจเลยฝืนใจทำก็ไม่ดี ลองทำอะไรที่มันสบายๆง่ายๆเฉยๆไปก่อน ยังไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ก็ยังไม่ต้องควักอะไรมาลงทุนลองทำง่ายๆก่อน ลงทุนน้อยที่สุดก่อนสบายๆชิลๆที่สุดก่อน เป็นตัวเองที่สุดก่อนเนี่ยสองใบนะ นี่คือคำแนะนำนะ แล้วทำด้วย passion ที่มันเป็นตัวของตัวเองจริงๆองค์ความรู้ตัวเองจริงๆความสามารถตัวเองจริงๆถ้าคิดอะสมมุติอยากจะเป็นนักร้องทำเพลงมันยังไม่มีงบยังไม่มีทุนยังไม่มีดนตรียังไม่มีกลุ่มคน ร้องเล่นๆร้องเล่นๆมันต้องมีไมค์มันต้องมีคนดูไม่ต้องคิดตั้งกล้องไม่ดูก็ไม่ดูอยากทำอยากพูดอยากทำลองทำเล่นๆขำๆทำจากง่ายๆก่อนเดี๋ยวเราจะเจอว่าอันนี้ไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวเราจะเจอจุดที่ใช่แล้วค่อยไต่ๆไปเพราะว่าสองดาบออกมานะสองดาบออกมาคือเนี่ยเราลังเลเราไม่แน่ใจเราสับสนเรารู้แล้วแหละว่าคืออะไรแต่ว่าเราสับสนไม่แน่ใจมันก็เลยยังไม่ได้ทำมันก็เลยกล้าๆกลัวๆนะคะมันไม่มั่นใจ ผู้อ่านก็เป็นทุกวันนี้ผู้อ่านก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ ก็ลองดู ลองทำสนุกสนาน มันไม่ work ก็ปล่อยมันไป มัน work แล้วก็เก็บมาสานต่อนะ The Tower Transformation เปลี่ยนแปลงตัวเองลองกล้าทำกล้าเสี่ยง แต่ต้องทำในขอบเขตของการตื่นรู้นะ นั่นก็คืออย่าไปเสี่ยงจนหมดเนื้อหมดตัว อย่าไปกล้าทำจนเราผิดพลาดพลั้ง ทำด้วยความสมดุลเป็นกลางอารมณ์ดี จิตสำนึกตื่นรู้ ความเบิกบาน The Empress อบอุ่นในจิตใจให้ความรักรอยยิ้มความเมตตาความกล้าแสดงออกที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่เลียนแบบไม่เปรียบเทียบกับใคร นี่คือแถวแรกเนาะ มาเดี๋ยวเราดูแถวที่2ที่คุณได้ แถวที่2คือ 6 ดาบ 3 ถ้วย Two of Cups 2 ถ้วย และ 10 ดาบ อุ้ย 10 ดาบ บอกแล้วว่าเปิดโดยไม่ได้ดู 10 ดาบอยู่ข้างล่างเลย และ 9 ดาบคือเรื่องที่มันลึกๆในใจ เนี่ยคุณกังวลคิดมากคิดมาคิดเยอะ เดี๋ยวเรามาดู 6 ดาบ บางสิ่งบางอย่างต้องวาง เพิกเฉย วางมันลง ถ้าเราคิดหลายอย่างหลายด้านจะเอามันหมด ไอ้นี่ก็จะเอา ไอ้นู่นก็จะเอา อุ้ยมันเอาออกไปจากหัวไม่ได้ มันเอาออกจากตัวเราไม่ได้ มันเอาออกไปทำอะไรก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นเป็นอัน มันกลัวมันอะไรไปหมด วางให้หมด เพิกเฉย ทิ้งไปก่อน อยู่เฉย อยู่นิ่งๆ แล้วก็ดูกับปัจจุบันต้องทำอะไร เอาตอนนี้ได้เวลากินข้าวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยคิด ปล่อยวางมันลงไปบ้าง อะไรที่เรามีให้ทำเราทำสิ่งที่มีก่อน และสิ่งที่ยังไม่มีให้ทำเราค่อยๆคิดสร้างสรรค์ create ขึ้นมา ไหลไปตามน้ำชีวิตตัวเองก่อน ไหลไปตามน้ำกระแสโลกก่อน นะ อะไรที่มันจะต้องดีต้องเด่นต้องดังต้องเลิศ เราก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังไปคิดวางเฉยวางปล่อยวางมันไป อะไรจะเป็นก็เป็นอะไรจะเกิดก็เกิด เราทำในสิ่งที่เราต้องทำต้องมีต้องเป็นในปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะ3ถ้วยออกมา ทำด้วยความเริงร่าสนุกสนาน และอยู่ตรงกลางของเรา ก็คือเป็นตัวเอง ทำที่มันเฉยๆก่อน ทำที่มันกลางๆก่อน ทำที่มันทำได้ก่อน แล้วค่อยๆสนุกสนานไปกับมัน ไม่สนุกก็ไม่สนุก ก็ไปนอนไปทำอย่างอื่น ถ้ามันสนุกก็ต่อยอดสานต่อไป ค่อยๆเริ่มต้นไป นะคะ Two of Cups สมดุลในจิตใจนะคะ มอบความรักให้กับผู้อื่น มอบสิ่งดีงามองค์ความรู้ที่ตรงจริงชัดเจนให้กับผู้อื่น มอบไปแล้วใครจะรู้ไม่รู้ชอบไม่ชอบก็ตัดจบไปทำอย่างอื่น เราก็ไปทำเรื่องอื่นของเรา กลับมารักตัวเอง กลับมารักพ่อแม่พี่น้อง กลับมารักงานที่ทำ กลับมาอยู่ในบ้านกับหมากับแมวกับอะไรก็ตามที่เราเป็นอยู่นะ กินกาแฟนอนหลับพักผ่อนฟังธรรมะ ทำอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขอ่ะ แล้วเราก็ค่อยส่งต่อส่งมอบออกไปจะโพสต์ก็ได้โพสต์ลอยๆ ทำคลิป หรือทำงานของเราขับรถทำอะไรก็ได้ ที่มันเป็นเรา และเราควรจะทำ เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเนี่ยคือสิ่งที่ฉันมี ฉันต้องทำก่อนและฉันเป็นตัวเองฉันต้องทำก่อนเพราะมันจะดีกับฉันและดีต่อผู้อื่นนะคะ 10 ดาบไปไหมความเครียดต่างๆจบไปเลย วางไปก่อน อย่าเพิ่งไปเครียดมัน ยิ่งเครียดยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งเครียดเราก็เบื่อหน่ายเซ็ง เราก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เราต้องเริ่มนะ และใต้สำรับของคุณน่ะ เป็น9ดาบ ก็คือความคิดมากวิตกกังวลไปก่อน นะคะบางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดแล้วก็ไม่ต้องให้มันเกิดก็ได้นะคะแต่พอเราคิดมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ นะคะแต่บางสิ่งบางอย่างอยากให้เกิดขึ้นแต่เราคิดแล้วเรากลัวเรากังวลเราไม่กล้ามันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้มันอยู่ที่ความคิดของเรานะออกมา9ดาบ10ดาบออกมาหมดแล้ว8ดาบก็ออกมาหมดออกมาทุกดาบเลยนะคะ มาเดี๋ยวสรุปปิดจบหน่อยสำหรับ random นี้นะคะขอสรุปปิดจบเป็น ขอเป็น guideline ก่อน4ใบแรกอ่านรัวๆเป็น guideline สรุป อัศวินไม้เท้าลุยเลยมั่นใจนะคะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนจากการที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยแหละค่ะ7ดาบ7ดาบนะอะไรที่มันไม่ใช่อย่าไปแบกอย่าไปคิดเยอะหลายสิ่งหลายอย่างอย่าไปหอบมันนะคะอะไรที่ผิดอย่าไปทำอะไรที่ถูกก็มาพิจารณาว่าต้องทำหรือไม่ทำค่อยๆทำนะคะ The Emperor ชัดเจนตรงไปตรงมาเป็นผู้นำให้ได้ผู้นำตัวเองให้ได้มีความกล้าขึ้นมาให้ได้ลดอีโก้อัตตาเชิงลบลงนะคะใช้อีโก้อัตตาที่เราต้องมีมาเป็นมนุษย์เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์เป็นผู้นำชัดเจนตรงไปตรงมานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเป็นตัวของตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปทำเพื่อสิ่งอื่นคนอื่นนะคะ อันนี้เป็น guideline เนาะก็สมาธิช่วยคุณได้ลมหายใจสูดเข้าสูดออกนะคะระลึกรู้สติอยู่ข้างในของคุณนั่นแหละคือขุมสมบัติที่ดีที่คุณจะใช้ชีวิตต่อโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขคิดอะไรไม่ออกก็สูดลมหายใจลบความคิดเคลียร์ความคิดอย่าไปคิดนะคะพยายามเลิกคิดความคิดมันทำงานตลอดเวลาคุมมันไม่ได้แก้ไขมันไม่ได้เราทำงานหน้าที่เราก็คือ หยุดคิดเปลี่ยนความคิดแก้ไขการคิดนะคะ ควบคุมไม่ได้เราก็แก้ไขมันเปลี่ยนไปคิดอย่างอื่นรู้ว่าความคิดมันต้องคิดเราก็ค่อยๆใส่ข้อมูลป้อนอาหารให้ความคิดมันคิดแต่เรื่องที่เราต้องการให้ manifest แต่เรื่องที่เราต้องการนะคะไม่ต้องการก็ไม่ต้องให้มันคิดนะ Hierophant สรุปปิดจบแบบ สรุปเลย ว่า จะแนะนำอะไร 7ไม้เท้าก็สู้ลุยกันไปปล่อยวางความเครียดความทุกข์ความเสียใจให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดอะไรจะเกิดให้มันเกิดอะไรจะจบให้มันจบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมัน สมเหตุสมผลอยู่แล้วมันมีเหตุและปัจจัยในการเกิดขึ้นมันมีเหตุและปัจจัยในการต้องจบไปมันมีเหตุและปัจจัยในการได้พบเจอเผชิญและได้รับ นะคะจากการที่เราคิดเอง ลงมือทำไว้เอง เราเคยเป็นเจ็ดไม้เท้าเราเคยทำอะไรตั้งรับลงมือทำอะไรต่อสู้อะไรลงมือทำอะไรเป็นผู้กระทำไว้เองหรือผู้ถูกกระทำก็ตามปล่อยวางมันซะ ปล่อยวางทั้ง4ดาบและ3ดาบเลยปล่อยวางจิตใจความทุกข์ในใจความเจ็บปวดในใจเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์มันออกจบมันออกคุณจะต้องมาเรียนรู้สิ่งนี้คุณจะต้องมาทุกข์มาเศร้ามาเจ็บปวดเพราะคุณได้ทำเอาไว้คุณต้องมารับรู้มาเรียนรู้ได้บทเรียนและลุกขึ้นไปต่ออย่าได้ท้อแท้กับมัน นะคะอย่าได้ท้อแท้กับมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาส โอ้ ได้อิสระแน่นอนถ้าคุณทำสิ่งที่คลิปนี้พูดไปทั้งหมด และปฏิบัติค่อยๆเริ่มต้นมันนะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้นอกจากความคิดของเราเอง ไม่มีอะไรมาจะทำให้ชีวิตเราแย่ได้นอกจากความคิดของเราเองนะคะ โอเค ก็ฟังเฉพาะ guideline แนวทางดีๆ อะไรที่ไม่ถูกใจไม่ตรงไม่ใช่ไม่ชอบก็วางทิ้งไว้อย่าเก็บมาเป็นมโนกรรมนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม สามารถติดตามเราได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ อีกช่องหนึ่งก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณการสนับสนุนการโอนค่าขนม Super Thanks สมัครสมาชิก รวมไปถึงการเข้ามาฮิวกัน หรือกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยน้อมรับพลังงานดีๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ